อย่าประเมินผู้ขายแบบนี้มันช่วยสกรีนให้บริษัทไม่ได้เลย คือทำตามฟอร์มของบริษัท เฮ้ย เขาให้ขอพพ20หนังสือรับรองมา แล้วก็ให้ประเมินกกกแบบนี้ โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรที่มันเห็นเลยว่าซัพพลายเออร์เจ้านั้นมันเหมาะสมกับเราจริงๆไหม แค่เห็นเอกสารแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กตามที่เคยทำเหมือนทำตามความเคยชินโอเค เรียบร้อย เอาขึ้นทะเบียนผู้ขายได้ แล้วพอมาวันนึงผู้ขายคนนั้น เขาไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง โดยคาดหวังมโนอยู่กับตัวเองว่าเฮ้ยเขาจะส่งของได้คุณภาพ เขาจะต้องไม่โกงเงินเราสิเราให้ไปแล้ว ก็เราไม่ได้มาประเมินจริงจังเหมือนที่จัดซื้อมือโปรเขาทำกันนะแล้วเขาทำยังไงอะที่มันจะดูผู้ขายที่ ไม่โกงเราที่ไม่เชิดเงินเราไปอะ คุณต้องไปดูที่งบการเงินเขา คุณไม่จำเป็นต้องของบการเงินเขามานะ คุณไปดูที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมพัฒน์อะ dbd.go.th อะเข้าไป search ชื่อเขาหรือใส่เลขที่ผู้เสียภาษีเขา มันจะเห็นว่า เขาเปิดมากี่ปี ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ เขาทำธุรกิจอะไร ใครเป็นผู้บริหาร มันเข้าไปดูงบการเงินเขาได้ ดูได้ย้อนหลัง 5 ปี งบแสดงสถานะทางการเงิน งบกำไรขาดทุนดูได้เลย คุณต้องดูตรงนี้ ไปดูสินทรัพย์กับหนี้สินเขาด้วยว่าสินทรัพย์เขาเป็นไง หนี้สินเขาเป็นไง เขาส่งงบทุกปีไหม บางบริษัทอาจจะขาดทุนมาเรื่อยๆใช่ปะ ถ้าคุณอยากจะซื้อเขาคุณก็ดูว่าทรัพย์สินเขาเป็นไงวะเขามีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินใช่ไหมอ๋อก็ยังพอโอเคเขาเปิดมากี่ปีวะเฮ้ยแบบนี้ฉันให้ advance ไม่ได้วะต้องเป็นเครดิตเพราะว่าเขาขาดทุนมาตลอด แบบนี้มันทำให้คุณวิเคราะห์ได้ การที่คุณทำแบบแรกที่ครูบอกคุณมันทำเพราะความเคยชินทำเพื่อให้จบๆผ่านๆไปมันช่วยบริษัทไม่ได้ ถ้าคุณจะเอาที่ช่วยบริษัทได้ แล้วคุณเติบโตด้วย พูดอธิบายได้เห็นภาพเป็นฉากๆ มีหลักฐานหลักเกณฑ์ด้วย คุณต้องทำแบบที่ครูบอกไปเช็ค ในกรมพัฒน์เลย เฮ้ย สกรีนดูซิว่ายังไงเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เนี่ย แล้วขอเอกสารเขา มากกว่านั้น เอ้ย เขามี certificate อะไรไหม เขามีทำ ISO อะไรหรือเปล่า แล้วตัวสินค้าเขามี certificate อะไรรองรับไหม ไอ้พวกเนี้ยมันทำให้คุณมั่นใจได้ว่าบริษัทนั้นเขามาทำธุรกิจ นานๆต่อไปเรื่อยๆ เขาจริงจังกับเรื่องพวกนี้ ดังนั้นขอให้คุณจริงจังกับงานตัวเองด้วยเนาะ ไหนๆเราก็ใช้ชีวิตอยู่แล้ว ครูบอกคุณเสมอ คุณทำไม่เต็มร้อยกับทำเต็มร้อยใช้เวลาเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ได้ต่างกันเลย ดังนั้นขอให้คุณตั้งสติแล้วตั้งใจทำงานเนาะ ไม่ว่าตอนนี้คุณเป็นระดับไหนก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ครูขอให้คุณมุ่งสู่ top ของสายอาชีพนั้น เพราะตัว top มันได้ผลตอบแทนมากกว่าตัวฐาน ขอให้คุณจริงจังกับงานที่คุณทำ คุณใส่ใจมัน งานนั้นมันกลับมาใส่ใจคุณเช่นกัน ผลงานที่คุณสร้างมันไม่ไปไหนนะ มันย้อนกลับมาสร้างคุณนะ คุณสร้างมัน มันกลับมาสร้างคุณ ขอให้คุณตั้งใจในสิ่งที่ครูบอกเนาะ ประเมินเขาอย่างจริงจัง อย่าทำเพราะความเคยชิน เฮ้ย มันทำแบบไหนที่มันจะช่วยบริษัทได้วะ ก็หาข้อมูล ไม่มีก็หาเรียน หาลงทะเบียนเรียน เฮ้ย มันจะเช็คยังไงทำไง ก็ลงทะเบียนเรียนกับคนที่เขาสอนเรื่องนี้ อย่างเช่นครู ก็มีสอนในเรื่องการประเมินผู้ขายรายใหม่ ก็ไปลงทะเบียนเรียน มันจะได้มาช่วยคุณได้ ในตรงนี้ครูบอกคุณว่า ถ้าคุณทำแบบที่เคยทำ มันช่วยสกรีนให้บริษัทไม่ได้เลย ดังนั้นขอให้คุณจริงจังกับมัน ประเมินดูซิว่าเหมาะไหมสมควรไหมว่าที่จะให้เงินไปก่อน หรือว่าจะเป็นเครดิตเท่านั้น ถ้าเป็นเครดิตมันยังพอโอเคไงอ่ะครูขอให้คุณตระหนักรู้ถึงตรงนี้เนาะ อย่าประเมินแบบนั้นที่ครูบอกคุณต้องเอาจริงกับมันเช็คแล้ววิเคราะห์ดู เจ้านี้เหมาะไหมที่จะให้เงินสด หรือว่าไม่ได้ วิเคราะห์ดูตรงนั้น เขาส่งงบทุกปีไหม งบเป็นไงกำไรขาดทุนหรือเปล่า ถ้าขาดทุนสินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สินใช่ไหม ถ้าสินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สินโอเค ก็พอได้อาจจะให้ advance ไปนิดหน่อย ถ้าเขาต้องการ advance จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ก็คุยเป็นเครดิตเนาะ อ่ะ อันเนี้ยก็เป็นวิธีที่ครูบอกคุณ ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ